สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ CG คอมกูกากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคลิป แนะนำ DLC ปืนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ ใน DLC แรกเนาะเป็น Weapon Pack นะฮะเป็น หัวข้อที่หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าปืน Weapon Pack ชนิดไหนควรซื้อดีไหมนะตอนแรกผมก็คิดว่าจะทำเป็น Ranking เนาะแต่ว่าคิดว่า Ranking เนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็ตัดสินใจยากพอสมควร ฉะนั้น ผมก็เลยทำเป็นคลิปแนะนำก่อนดีกว่านะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะใน Weapon Pack ที่ 1 นะ ใน Weapon Pack ที่ 1 จะมีอาวุธอยู่ 3 ชนิดให้เราได้ เลือกใช้กันนะครับ ก็จะมีนี่เลยตามนี้นะ ตามลำดับนะ มี Variant .22 LR แล้วก็ Cross Point CB 165 ซึ่งเป็นหน้าไม้นะครับ แล้วก็ Houyi Recurve Bow ซึ่งก็เป็นธนูนะ เป็นธนูที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือน traditional ธนูเลยนะ เป็นธนูจีนนะดูดิเนี่ยเป็นธนูจีนตาม ปกรณัมจีนนะ ธนูจากปกรณัมจีน ดีไซน์คล้ายๆ ธนู recurve จาก สมัยราชวงศ์ ชิงนะครับผม ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธพวกนี้นะ ถ้าเป็นข้อหนึ่งจะให้ผมพูดเนาะ มันก็คืออาวุธที่เงียบไม่ส่งเสียงดังนะครับ .22 นี่อย่างที่รู้กันเนาะเป็นปืนที่เอาไว้ ล่าสัตว์ตัวเล็กๆนะที่เป็นคลาสหนึ่งอย่างเช่นกระต่ายหรือว่าไก่งวง เป็ดห่านพวกนี้นะครับ ใช้ปืนพวกนี้ล่าได้สบายๆล่าง่ายกว่าใช้ปืนลูกซองนะครับ แล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือ ปืนนี้นะครับเป็นปืนไรเฟิลที่สามารถใช้ scope ที่ใช้กับปืนไรเฟิลที่เราแบบพวก 243 270อะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น red dot คูณ4คูณ6คูณ8นะครับผมใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งก็ การยิงมีอยู่ 3 ระดับนะฮะถ้าดูจาก zeroing ตอนนี้ผม จะลองทดสอบยิงนะ ตอนนี้ 50 เมตรเนาะ 50 เมตร สองกล้องเลยนะครับ อันนี้คือ reset แต้มก่อนเนาะ ลองยิงดูนะ นี่ อันนี้ก็ 50ถ้ากด zeroing เพิ่มขึ้นมาอีก 100 มันก็จะขึ้นไปอีกนะ มันก็จะขึ้นบนไปนิดนึง นี่150นะ การยิงก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือแต้มระยะ นี่คือเป้าระยะ 50 เมตรนะครับ นี่ครับ ก็เอาไว้ฝึกยิงนะ เวลายิงสัตว์ตัวเล็กๆนะ พวกคลาสหนึ่งจริงๆ เราไม่ต้องไปสนใจเนาะว่าจะยิงโดนส่วนไหนนะ ขอแค่โดนก็พอนะครับ ตอนนี้เป็น 100 เมตร อ่ะ 100 เมตรนะครับ นี่นะตรงเป้านะ ไม่ค่อยเบี้ยวนะผม ต่อไปเร็วๆเลยนะตรงที่150นะครับ150ก็ประมาณตรงนู้นนะ นี่ครับปรับ zeroing ที่150นะยังตรงเป้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า ไปอยู่ถึง200จะเริ่มหย่อนแล้วนะครับมันจะเริ่มหย่อนละนี่ลองดูนะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมต้องเงยขึ้นมานิดนึงประมาณ3/4ของเป้ามันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือการกะระยะยิงของ ปืน.22นะซึ่งเป็นปืนที่ผมว่าดีที่สุดใน Weapon Pack นี้เลยนะซึ่งสามารถเอาไปยิงสัตว์เวล1ได้นะ ใน map Helfenden กับใน map ของ Leighton Lake นะสามารถเอามายิงสัตว์เวล1ที่เราคิดว่าแบบ อยากจะใช้ลูกซองยิงแต่ว่าไม่ถนัดนะก็ใช้.22ยิงได้นะครับแต่ข้อควรระวังก็คือถึงแม้ว่า.22จะเป็นปืนที่เสียงไม่ดังก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเรายิงสัตว์เวล1ตาย แค่ครั้งเดียวนะมันก็จะทำให้เกิด hunting pressure ที่สีค่อนข้างสดเลยนะฮะ ถ้าอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ใช้นั่งร้านหรือว่าเข้าไปในบลายนะบลายที่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะที่เป็นหอคอยกับ เป็นเต็นท์เป็นซุ้มนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เป็นบั๊กนะครับบั๊กที่แบบว่าเข้าไปแล้วจะจมดินนะฉะนั้น วิธีแก้ปัญหาคือต้องใช้ไตรพอดหรือว่า ใช้ซุ้มซ่อนตัวนะที่ซื้อมาเป็น DLC นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ ยังต้องรอการแก้ไขนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆก็คือปืนนี้นะฮะ หากว่าสัตว์ที่เราอยากจะยิงอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อย่างเช่นมันหันหน้ามาหาเราหรือว่าหันตูดให้เราผมอยากให้มันหันข้างทำยังไงดีเราก็สามารถใช้ปืนกระบอกนี้นะครับยิงไปด้านข้างให้มันตกใจนะแต่อย่ายิงใกล้เกินนะถ้ายิงใกล้เกินสัตว์มันจะรู้ตัวแล้วจะวิ่งหนีนะครับถ้ายิงแบบไกลๆนิดนึงนะแล้วสัตว์มันจะสะดุ้งแล้วก็จะมองหันซ้ายหันขวานะครับแล้วเราก็ใช้โอกาสนี้ยิงได้เลยนะครับ นี่ก็คือทริคเล็กๆนะฮะกับการใช้ปืน.22นะครับ ต่อไปเรามาดูกับหน้าไม้กันบ้างนะเป็นเหมือน หน้าไม้ตัวนี้ถ้าอยากจะได้ต้องซื้อ DLC นะครับเรามาดูกันก่อนเนาะนี่หน้าไม้นะครับ ความแม่นยำ45 recoil 35 reload speed 20นะฮะ ก็ มี zeroing ให้ด้วยนะครับ หน้าไม้1กระบอกนะครับ จะบรรจุได้5ลูกนะครับ ซึ่งหน้าไม้ตรงนี้สามารถใส่กล้องได้ด้วยนะกล้องก็จะมีอยู่1ตัวนะครับเป็นกล้องสำหรับหน้าไม้โดยเฉพาะนะชื่อว่าฮอเกนนะครับ เมื่อใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับ ceiling ได้นะมี10เมตร30เมตรแล้วก็50เมตรนะครับ หน้าไม้ถ้าจะใช้เราต้องมี ลูกด้วยนะและลูกดอกของมันสามารถ ใช้งานได้ตั้งแต่คลาส1ถึงคลาสที่9เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับCompatible item นะครับนี่เราก็จะมี นี่ครับผม7นี่นะ1ถึง2ระดับต่อไปก็จะเป็น2ถึง7แล้วก็7ถึง9นะครับอัตราการเจาะนี่ค่อนข้างแรงเลยนะครับแรงแบบแรงมากเลยนะถ้ายิงใส่ไบสันอะไรพวกนี้อาจจะทะลุได้นะครับ ก็แต่ว่าระยะของมันค่อนข้างใกล้นะแค่50เมตรเนี่ยก็ถือว่า ไกลแล้วแต่ว่าถ้าว่าถึง100เมตรขึ้นไปจะต้องยิงเผื่อมันหย่อนด้วยนะครับแต่บอกเลยว่าค่อนข้างยากสำหรับผมนี่คิดว่ามันยากมากนะครับที่จะใช้หน้าไม้หน้าไม้นี่บอกเลยว่าเป็นอาวุธที่ผมไม่ถนัดที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ก็ลูกดอกมีอยู่2ชนิดเป็นลูกดอกธรรมดานะครับกับลูกดอกที่มี tracer อยู่ด้านหลังนะ tracer นี้ต้องซื้อใน DLC อาวุธไฮเทคนะครับ ถ้าหากว่ายิงปุ๊บมันก็จะมี แสงกระพริบปิ๊บปิ๊บอยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ ก็ เอาในส่วนนี้ใส่เข้าไป ตอนนี้ผมใช้ลูกธรรมดาเนาะ ลูกธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก่อนใส่เข้าไป มันหย่อนนะ เดี๋ยวปรับ ceiling แป๊บหนึ่ง โอเคตรงเป้านะครับก็ต่อไป ลองเปลี่ยนเป็นลูกที่มี tracer นะ tracer นี่ตรงนี้ ไม่ใช่ตัวแวบๆใน Overwatch นะครับ นี่ฮะจะเห็นว่ามีแสงกระพริบนะฮะก็เอาไว้แกะรอยเวลาที่เราล่าสัตว์ตอนกลางคืนหรือตอนเช้าก็ได้นะแล้วมองไม่เห็นสัตว์นะไอแสงนี่แหละมันจะทำให้เราสามารถมองเห็นนะครับ อันนี้ต้องซื้อ DLC นะไม่ได้อยู่ในแพ็ค Weapon 1นะฮะมันอยู่ในแพ็ค ไฮเทคนะครับผม โอเคเนาะทีนี้เรามา ทดสอบยิงกันดีกว่านะครับ50 เมตร restart แต้มก่อนนะครับ ผมใช้ลูกธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะใช้ลูกเล็กแล้วกันลูกอันที่เล็กที่สุดนะเพราะว่า จะใช้ยังไงก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กหรือลูกใหญ่นะครับ ระยะยิงเหมือนกัน นี้ผมลองไม่ใช้ scope นะครับผมจะดูตรง เหล็กสีทองๆนะฮะที่อยู่ด้านหน้า โอเคก็ เกือบโดนหน้าเป้าอันนี้ทีนึงอีกทีนึง โอเคต้องขยับซ้ายนิดนึงนะ ซ้ายอีกนะครับ โอเค ผมคิดว่าเราต้องดูตรงจุดที่ มันจะมีเหมือนเส้นนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนาะมันน่าอยู่เป็นเส้นตรง รอยต่อระหว่างแหลมๆกับที่ยื่นออกมานิดนึงนะน่าจะเป็นตรงส่วนนั้นนะที่จะเป็นแบบเป็นศูนย์เล็งในระดับนี้นะงั้นผมลองปรับมาที่10ดูนะ10 ตกมาค่อนข้างเยอะนะครับ30ล่ะอันนี้ระยะ50เมตรนะเนี่ย โอ้ใกล้ๆเคียงกันเลยนะใกล้เคียงกันเลยโอเค แล้วลองใช้สิ่งนี้ดูครับ ลองใช้สโคปดูเนาะอันนี้เลงผมดูเป้าบนสุดนะเป้าบนสุดเป็นหลักนะ โอเค ตรงเป้าโอเคตอนนี้ผมขอลดมาเหลือ10เมตร10เมตร น่าจะอยู่แถวๆจุดที่2นะครับจุดที่2จุดตรงกลางเนาะจุดตรงกลาง ครับผมใกล้ๆกันเลยนะฮะ ต่อไป30เมตรครับ30เมตรก็ถือว่า เลยจุดสีเลยจุดตรงกลางขึ้นไปนิดนึงนะนิดนึงจริงๆนะครับ โอเคตอนนี้ทีนี้50เมตรเรามาลองดู100เมตรบ้างไป ไกลเลยนะครับ ลองดูนะฮะ ตกข้างหน้านี้นะครับงั้นผมลองใช้จุดที่2ดู ไม่ถึงครับผมถึงตรงริมริมนิดนึงนะแบบอยู่ตรง ตกเป้าไปนิดนึงโอเคอันนี้สงสัยว่าต้องใช้ จุดที่3แต่ว่าไม่ถึงจุดที่3งั้นผมก็ใช้ปลายเส้นตรงนั้นโอ้ได้อยู่นะได้อยู่ มันจะอยู่บนของจุดที่3นะครับ จุดที่อยู่ล่างสุดนะ ผมไล่เรียงจากบนสุดมาล่างสุดก็คือ1 2 3นะครับจุดที่3ตรงปลายเส้นสีดำด้านบน เหนือจุดนิดนึง โอเควิธีการยิงก็ประมาณนี้ นะครับ หากว่าผมเป็นเลข10ล่ะ10เมตร โอ้ต้องใช้แบบว่า ต้องขึ้นไปอีกนะขึ้นไปเยอะเลยโอ้โหขึ้นไปเยอะเลยนะ ต้องใช้แบบตรงเส้นหนาด้านล่างเลยนะครับเส้นหนาด้านล่าง โอเค การยิงก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้อยู่กลาง โอเคกึ่งกลางระหว่างเส้นหนากับจุดแดงที่อยู่ล่างสุด แหม ประมาณนี้นะสามารถหมอบยิงได้นะครับผมหมอบยิงได้ด้วยนะครับหน้าไม้ ใช้ได้ฮะ ก็หน้าไม้นี้เป็นอาวุธที่ ถ้าอยากจะใช้นะ ผมว่าเราต้องซุ่มที่ไหนสักที่แล้วก็ใช้ caller เรียกสัตว์เข้ามานะครับแล้วก็ยิงระยะใกล้เลยนะฮะแต่ถ้าใครยังไม่ถนัดในการใช้หน้าไม้หรือปืนชนิดไหนก็ตามสามารถมาลองได้ที่สนามยิงปืน นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ใน map Helfenden นะเป็น map ฟรี map เริ่มต้นเลยสำหรับทุกคนนะสามารถเข้ามาแล้วก็มาที่ทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งซึ่งจะมีหน้าตาประมาณนี้นะสามารถมาที่นี่ได้แล้วก็มายิงปืนนะครับมาฝึกยิงกันได้ ที่นี่ผมก็ใช้บ่อยนะครับ ส่วนจะมีอีก DLC หนึ่งนะ ชื่อว่า Park Fernando นะครับ จะมีสนามยิงปืนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใช้เป้าแบบนี้ เป้าจะเป็นรูปสัตว์นะครับ สัตว์แทบจะทุกไซส์เลยนะสามารถไปลองได้ บางทีอาจจะ ยังไม่ get เรื่องตำแหน่งของ anatomy สัตว์นะ สามารถไปที่นั่นได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราลองหน้าไม้มาแล้ว มาลองธนูกันบ้างนะครับ ธนูฮูยิตรงนี้นะครับ เป็นธนูที่ไม่สามารถใส่ scope ได้เนาะ ถ้าอยากจะยิงเราต้องกะเอาเอง แล้วก็กว่าจะชินได้ต้องมาฝึกก่อนนะครับ ลูกธนูฮูยิมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ จะมีธนูอยู่2แบบนะ เหมือนกับหน้าไม้เมื่อกี้เลย คือลูกธนูธรรมดากับลูกที่มีแสงปิ๊บๆนะครับ แสงสีแดงเนาะ อำนาจการเจาะก็รุนแรงเหมือนกันนะครับ ลูกธนูนะฮะ อันไซส์เล็กสุดใช้ได้ตั้งแต่คลาส 1 2 3 นะครับ ส่วนที่ระดับที่ 2 จะอยู่ที่ 4 5 6 7 นะครับ แล้วอันสูงสุดก็เป็น 8 9 นะครับ พูดสั้นๆก็คือว่าทั้งหน้าไม้และธนูคันเดียวสามารถมีใช้กระสุนกับสัตว์คลาส 1 ถึงคลาส 9 ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องแลกด้วยการที่เราไม่สามารถ ยิงมันได้ในระยะไกลเหมือนกับปืนนะครับ แต่ก็มีข้อดีอยู่บ้างกับธนูกับหน้าไม้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวหลังจากที่ผมลองฝึกยิงเป้าก่อนนะครับ โอเค มาเรามาดูกันนะครับ เป้าปิ๊บๆยังอยู่นะ นี่ลองยิงดูนะฮะ สามารถกดชิปนะครับ เพื่อกั้นหายใจได้ โอเค อันนี้ผมอยู่ในระยะ 60 เนาะ 60 ตรงเป้าฮะ คือผมจะใช้วิธีการเล็งคือว่า เดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ คุณจะเห็นใช่ไหมครับ เส้นตรงเส้นของเป้าเนี่ยที่เป็นหมายเลขนะ ทางขวาเขาจะเห็นไหมดำๆนะ ขวาแล้วก็ลงด้านล่างนิดหน่อยนะ ด้านล่างจะมีจุดที่ผมยิงเอาไว้นะ ก็คือ เอาจุดด้านล่างที่ยิงเนี่ยเป็นตรงลูกศรแล้วก็ตรงเส้นที่เป็นเลขเนี่ย ให้อยู่ตรงปล้องสีน้ำตาลอันที่2นะ อันนี้ผมจะชี้ตามที่เป้ามันชี้นะ เห็นเป้าที่อยู่เลข7นะฮะ แล้วจะมีเส้นอย่างนี้สีดำนะ อาจจะให้เส้นนี้ชี้นะ ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวนะ หัวใจผมกำลังเต้นอยู่ เพราะว่ากำลังหวั่นไหว <laughs> แป๊บหนึ่ง กั้นหายใจนาน โอ้โห เป้าสายมากนะครับ โอเค หมดแรงด้วย นะครับ เดี๋ยวรอหายใจปกติแป๊บ ก็คือตอนนี้เส้นอยู่ที่ป้องที่1 ป้องที่2 ป้องที่3นะ ผมจะเอา เส้นนี้อยู่ระหว่างป้องที่2กับป้องที่3นะครับ ดูกัน มันจะประมาณนี้นะ ขยับเข้ามาชิดๆอีกนิดนึงนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ มันจะอยู่ระหว่างนี้ครับผมอยู่ระหว่าง โซนนั้นเลยนะนี่ครับ อยู่ระหว่างโซนนั้นเลยนะครับ ส่วนธนู ทุกคนคงจำได้นะครับที่ผมเคยบอกให้ฟัง ธนูจะ ไหวตามแรงลมนะครับตอนนี้ลมพัดจากด้านหลังผมมาด้านหน้านะก็เลยทำให้ธนูอาจจะขึ้นสูงไปหน่อยนะฮะเพราะโดนแรงลมพัดไปนะครับ เนี่ยการยิงก็ประมาณนี้นะครับใช้ กะเอานะครับ ธนูส่วนมากผมใช้ทำอะไรผมจะใช้ดักยิงสัตว์ที่เข้ามาใกล้นะครับกับยิงไบสันนะครับเพราะว่าไบสันนี่เหมือนเป็นเป้าขนาดใหญ่เลยนะที่ ค่อนข้างสะดวกกับการยิงธนูเลยทีเดียว ธนูนี้กับหน้าไม้นะ เป็นอาวุธที่ไม่ค่อยส่งเสียงเนาะถ้าว่าเราใช้ธนูยิงหรือใช้หน้าไม้ยิงใส่สัตว์นะครับ Hunting Pressure จะไม่สีสดขนาดนี้นะครับมันจะตกประมาณสีด่างๆดำๆประมาณนี้นะฮะมันจะด่างๆดำๆอย่างนี้ เทียบได้เหมือนกับเราใช้ นั่งร้านแล้วก็ใช้ซุ้มโจมตีนะฮะ โอเคนี่ก็วิธีการใช้ธนูประมาณนี้นะสามารถเอาไปทดลองใช้แล้วก็เอาไปตัดสินใจกันได้นะว่าเราควรจะซื้อ Weapon Pack นี้ดีไหมนะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่า สิ่งที่ดีที่สุดใน Weapon Pack นี้ก็คือปืน.22 นี่แหละฮะ สามารถแก้ปัญหาเรื่องการไปล่าสัตว์ คลาส1ได้อย่างดีเลยนะครับ เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างล่ายากแล้วก็ตัวเล็กนะใช้ปืนกระบอกนี้แหละนะฮะ เอาไว้เก็บพวกนั้นแล้วก็ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคาของ Weapon Pack 1 ราคาเต็ม 89 บาทนะครับส่วนถ้าลดราคาก็จะเหลือประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่ลังเล หรือว่าคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะครับ คลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้เนาะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกับคลิปแนะนำ Weapon Pack 1 นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปวันนี้ CG คงกาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย